เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิไปนึ่งเห็ดค่ะ กินจานนี้เบิดแล้วก็สิไปนึ่งเห็ด ขนมปังสองแผ่นนะคะ สองแผ่นนี้ปาดบ่สวย ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำนะคะ พอดีคำ บัดทีนี้เฮาก็มาเอานมนะคะ ใส่นมเนาะค่ะ ใส่นม อ้อยนะคะ นี่ ก็สิเยิ้มๆ แหน่จักหน่อยค่ะ เยิ้มๆ แหน่จักหน่อยนะคะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินขนมนะคะ เฮาก็ปิ้งนะคะ อันนี้ซอยแล้วเด้อค่ะ ปิ้งแล้วค่ะ อันนี้ปิ้งแล้วนะคะ ปิ้งซอยขนมปังแล้วนะคะ ที่นี่ อันนี้ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิไปนึ่งเห็ดค่ะ กินจานนี้เบิดแล้วก็สิไปนึ่งเห็ด ขนมปังสองแผ่นนะคะ สองแผ่นทานคนเดียวนะคะนี่ ขนมปังน้ำคุณครูวินค่ะ ขนมปังอร่อยยั่วๆ นะคะ ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ นะคะ ชิมเบิ่งก่อน ปกติ เพิ่มความอ้วน กินให้พอดีคำนะคะ เฮ็ดให้พอดีคำ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิไปนึ่งเห็ดค่ะ กินจานนี้เบิดแล้วก็สิไปนึ่งเห็ด ขนมปังสองแผ่นนะคะ สองแผ่นนี้ก็แยมก็มีนะคะ เป็นแยมสับปะรดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากกินใส่นมนะคะ อันนี้กินง่ายๆ กินเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ เห็นขนมปังก็เลยคิดอยากนะคะ มื้อนี้เห็นเด็กน้อยกินนะ อันนี้กินง่ายๆ กินเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ เห็นขนมปังก็เลยคิดอยากนะคะ มื้อนี้เห็นเด็กน้อยกิน อันนี้ปาดบ่สวย ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำนะคะ พอดีคำ บัดทีนี้เฮาก็มาเอานมนะคะ ใส่นมเนาะค่ะ ใส่นม นะคะ เป็นนมข้นหวานนะคะ เป็นนมข้นหวาน ขออนุญาตนะคะ อันนี้กินง่ายๆ กินเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ เห็นขนมปังก็เลยคิดอยากนะคะ มื้อนี้เห็นเด็กน้อยกินนำนะคะ เด็กน้อยนักเรียนกินขนมปังใส่นม คุณครูบินก็เลยอยาก <laughs> นะคะ ก็เลยกลับมาถึงบ้าน ก็เลยใส่เครื่องปิ้งขนมปังค่ะ เรียบร้อย นี่ก็รู้สึกว่ามาแต่โรงเรียนต้องการน้ำตาลนะคะ ต้องการน้ำตาล รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยล้านะคะ มาเจอขนมปังนะคะ เป็นนมข้นหวานนะคะ เป็นนมข้นหวาน ขออนุญาตนะคะ กินให้พอดีคำนะคะ เฮ็ดให้พอดีคำ อันนี้กินง่ายๆ กินเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ เห็นขนมปังก็เลยคิดอยากนะคะ มื้อนี้เห็นเด็กน้อยกิน อันนี้ปาดบ่สวย ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำนะคะ พอดีคำ บัดทีนี้เฮาก็มาเอานมนะคะ ใส่นมเนาะค่ะ ใส่นม อันนี้ปาดบ่สวย ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำนะคะ พอดีคำ บัดทีนี้เฮาก็มาเอานมนะคะ ใส่นมเนาะค่ะ ใส่นมนะคะ เด็กน้อยนักเรียนกินขนมปังใส่นม คุณครูบินก็เลยอยาก <laughs> นะคะ ก็เลยกลับมาถึงบ้าน ก็เลยน้อยนะคะ ก็สิเยิ้มๆแหน่จักหน่อยค่ะ เยิ้มๆแหน่จักหน่อยนะคะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินขนม ใส่มือกินเลยค่ะ ใส่มือเลย บ่ต้องใส่ส้อมใส่หยังดอกค่ะ กินคนเดียว จานนี้ก็แยมก็มีนะคะ เป็นแยมสับปะรดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากกินใส่นมนะคะ นี่ก็แยมก็มีนะคะ เป็นแยมสับปะรดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากกินใส่นมนะคะ อ้อยนะคะ ก็สิเยิ้มๆแหน่จักหน่อยค่ะ เยิ้มๆแหน่จักหน่อยนะคะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินขนมค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปิดยี่ห้อก่อน สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ เมื่อเห็นขนมปังนะคะ ซื้อมาเมื่อวานนี่ค่ะ ซื้อมาเมื่อวานนี่ ก็เลยเอาขนมปังนะคะ ไปปิ้งนะคะ อ้อยนะคะ ก็สิเยิ้มๆแหน่จักหน่อยค่ะ เยิ้มๆแหน่จักหน่อยนะคะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินขนมค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปิดยี่ห้อก่อน ค่อยนะคะ นี่ ก็สิเยิ้มๆ แหน่จักหน่อยค่ะ เยิ้มๆ แหน่จักหน่อยนะคะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินขนม อันนี้กินง่ายๆ กินเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ เห็นขนมปังก็เลยคิดอยากนะคะ มื้อนี้เห็นเด็กน้อยกินนำนะคะ เด็กน้อยนักเรียนกินขนมปังใส่นม คุณครูบินก็เลยอยาก <laughs> นะคะ ก็เลยกลับมาถึงบ้าน ก็เลยใส่มือกินเลยค่ะ ใส่มือเลย บ่ต้องใส่ส้อมใส่หยังดอกค่ะ กินคนเดียว จานนี้ สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ เด็กน้อยนักเรียนกินขนมปังใส่นม คุณครูบินก็เลยอยาก <laughs> นะคะ ก็เลยกลับมาถึงบ้าน ก็เลย แซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ เพิ่มความอ้วน เพิ่มความอ้วน ขนมปังนำคุณครูบินค่ะ ขนมปังอร่อยยั่วๆ นะคะ ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ นะคะ ชิมเบิ่งก่อน ปกติ แซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ เด็กน้อยนักเรียนกินขนมปังใส่นม คุณครูบินก็เลยอยาก <laughs> นะคะ ก็เลยกลับมาถึงบ้าน ก็เลยใส่เครื่องปิ้งขนมปังค่ะ เรียบร้อย เพิ่มความอ้วน อ้อยนะคะ นี่ ก็สิเยิ้มๆ แหน่จักหน่อยค่ะ เยิ้มๆ แหน่จักหน่อยนะคะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินขนมนะคะ เฮาก็ปิ้งนะคะ อันนี้ซอยแล้วเด้อค่ะ ปิ้งแล้วค่ะ อันนี้ปิ้งแล้วนะคะ ปิ้งซอยขนมปังแล้วนะคะ ที่นี่ อันนี้ ใส่มือกินเลยค่ะ ใส่มือเลย บ่ต้องใส่ส้อมใส่หยังดอกค่ะ กินคนเดียว จานนี้ก็รู้สึกว่ามาแต่โรงเรียน ต้องการน้ำตาลนะคะ ต้องการน้ำตาล รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยล้านะคะ มาเจอขนมปัง อันนี้กินง่ายๆ กินเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ เห็นขนมปังก็เลยคิดอยากนะคะ มื้อนี้เห็นเด็กน้อยกิน เห็นขนมปังนะคะ ซื้อมาเมื่อวานนี่ค่ะ ซื้อมาเมื่อวานนี่ ก็เลยเอาขนมปังนะคะ ไปปิ้งนะคะ นี่ก็รู้สึกว่ามาแต่โรงเรียน ต้องการน้ำตาลนะคะ ต้องการน้ำตาล รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยล้านะคะ มาเจอขนมปัง กินให้พอดีคำนะคะ เฮ็ดให้พอดีคำ แซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปิดยี่ห้อก่อน เพิ่มความอ้วน